ว่าช่วงต่อไปเหมาะกับเตนล์มากๆเลย
โอ้จะได้เป็นพ่อค้าเหรอครับ
และช่วงต่อไปของเราก็คือเกม Maybelline Shop skill พ่อค้านักขายสุดปัง พ่อค้าเตนล์มาแล้วครับทุกคนอ่า เตนล์จะต้องรับบทพ่อค้านะครับ โดย mission ของเราเนี่ยจะให้เตนล์ทำทั้งหมด ห้า mission ในแต่ละ mission จะมีการจำลองลูกค้าเป็นน้องหมีเท็ดดี้นะครับมาเป็นลูกค้าที่จะเข้ามาซื้อของใน Maybelline Shop ของเรา เมื่อ เมื่อเริ่ม mission นะครับ เมื่อลูกค้าเข้าจะมีสัญญาณแบบนี้ฮะ อันนี้ลูกค้าเข้ากิ๊กกิ๊กกิ๊กปุ๊บลูกค้าเข้าเลยนะฮะเตนล์ต้องต้อนรับลูกค้านิดหนึ่ง
ครับ
พูดว่า Maybelline Shop สวัสดีครับ
ต้องเป็นเสียงแบบไหนครับ
ได้หมดได้หมด
Maybelline Shop สวัสดีครับ
คูลๆหล่อๆอ่ะลองดูลองดู
หรือจะเอาแบบสูงนิดนึง เอาแบบนุ่มๆเหรอครับ
ได้ฮะ
เอา Maybelline Shop สวัสดีครับ
ซื้อเลยนะ แค่ต้อนรับปุ๊บซื้อเลยไหม ซื้อเลย
จะ แก๊งสเตอร์หน่อยดีครับ
อ่ะลองดูขอแบบแก๊งสเตอร์
Hey Maybelline Shop
ซื้อไหม ซื้อ
โอ้งั้นเอาแบบไหนเอาหนึ่งหรือสองหรือสามครับ งั้นเดี๋ยวจะแสดงให้ดูทีละอันแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้ามานะฮะเตนเตนต้องขายของเดี๋ยวเขาจะมี
ครับ
mission มาให้นุ้ยได้อ่านนะฮะเมื่อนุ้ยอ่าน mission ปุ๊บเตนล์ต้องทำตาม mission ถ้าสำเร็จหมายความว่าลูกค้านั้นซื้อของเตนล์
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคไหมฮะ
โอเคครับ
โอเคครับเพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวเรามารอลูกค้ากันดีกว่าฮะว่าลูกค้าของเราเนี่ยมี mission อะไรมาให้เตนล์ได้ทำบ้างนะครับอ่าซ้อมก่อน Maybelline Shop
โอเค
สวัสดีครับลองอีกอีกสักทีหนึ่ง
โอ้สวัสดีครับ Maybelline Shop นะครับ
โอ้ยพ่อค้าอย่างนี้ใครก็ ซื้อไม่ได้ซื้อธรรมดาแต่เรา เปิดเหมา
อ๋อได้ยินเป็นเผา
อุ้ยลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วมีเสียงสัญญาณมาแล้ว
โอ้สวัสดีครับเอ่อขอต้อนรับเข้าสู่ Maybelline New York Shop นะครับ
ครับมาแล้วฮะ
โอ้ต้องต้องการให้เจนช่วยอะไรเปล่าครับ
ชนนะฮะชนนะฮะแค่นี้แค่นี้ชนนะฮะโอเคเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเองเดี๋ยวหนูช่วยเองโอเค นี่คุณลูกค้านะฮะ ไม่ต้องแปลกใจฮะทำไมเดินจะเดินชนเตนล์เขาไม่มีตาฮะ
อย่าเต้นอย่า
โอเคคุณลูกค้าฮะ ลูกค้าท่านแรกเขาบอกว่า mission นะฮะ
ครับ
ขอสามท่า feel good ที่บอกความรู้สึกหลังใช้ Super Stay Teddy Tint หน่อยครับ
อ๋อสามท่าเหรอครับได้ครับ
ใช่ฮะ
โอเค Are you ready เป็นพร้อมแล้วครับ
พร้อมฮะพร้อมฮะเตนล์
มองตรงไหนครับอันนี้ครับ
ได้ฮะ
โอเค ท่าหนึ่งนะครับ
ครับ ยัง ยังใจเย็นใจเย็น ท่าที่หนึ่ง ท่าที่ สอง สาม น่ารักมากน่ารักมาก
ต้องต้องเอ่อ service กับลูกค้าที่ดีครับเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อ
ใช่ฮะ ใช่ฮะลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อต้องมาดูว่า mission นี้ผ่านขนาดไหนนะฮะคุณลูกค้าเท็ดดี้ครับถ้าซื้อนะฮะให้ทำท่าโพสท่ารูปหัวใจลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อฮะหนึ่งสองสาม
อ่า
เป็นฮะหยิบเลยฮะซูเปอร์สเลทเท็ดดี้ทินฮะใส่ถุงเลยฮะให้คุณลูกค้า
ได้ครับได้ครับเอ่อ เอาเอากี่อันนะครับ
เหมาไหมเหมาไหม
ไม่รู้เมาไหม เมาแล้ว
เหมา เหมามาพี่ช่วยพี่ช่วย นี่เอาแล้วลูกค้ามา
หมดนี่เลยครับ
หมดฮะเหมาเลย นี่
เก็บไว้อันหนึ่งละกันเผื่อเป็น
ได้
pre order ครับ
อุ้ย นี่ คุณลูกค้าเท็ดดี้ซื้อนะทุกคนซื้อไหมฮะ ซื้อส่งมอบให้ลูกค้าเลยฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับปรบมือหน่อยฮะ
บ๊ายบาย โอ้เดี๋ยวมามาเจอกันใหม่นะครับ แต่น้องไม่มีเขามองไม่เห็นหรือเปล่า
ครับ ใช่ น้องไม่มีตา น้องไม่มีตา ขายเก่งไหมครับทุกคนอุ้ยลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าอีกแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับต้อนรับสู่ Maybelline New York Come on let's go What do you want?
ยังไง แหมลูกค้าท่านนี้ดีเหลือเกิน
เสียงเนี่ยเขาเขา ลูกค้าคนนี้เขาดูแบบ น่าจะมาจากนิวยอร์กนะครับเออ
ใช่ไหม ใช่ไหม สุดยอดไปเลย
แบบ attitude ดีมากเลยอ่ะ
สุดๆฮะ mission ของลูกค้าท่านที่สองถามว่าบอกว่าพ่อค้าช่วยพูดประโยคเด็ดจากโฆษณา Fit Me และ Firework Mascara ให้ฟังหน่อย
โอเค
คือทุกคนอาจจะได้ยินคำพูดนี้ในโฆษณามาแล้วแต่วันนี้ทุกคนอยากได้ยินเตนฟังแบบสดๆบนเวทีแห่งนี้ฮะเตน
ได้ครับ
ได้ไหมฮะ เริ่มจาก Fit Me ก่อนดีไหมฮะ
อ๋อน้องหมีฟังด้วยได้ไหมครับ
ครับ
โอเค let's go
Fit Me ครับ
ถึงทีต้องเดทกับ Fit Me
อ่ะ Fit Me ไปแล้ว Firework Mascara ฮะเตน
ครับ โอเค Fireworks sparks in your eyes.
นี่ไม่ได้กลัวน้องจะล้มนะกลัวหัวจะหลุด ไม่ได้กลัวอะไรหรอกนะฮะคุณเท็ดดี้คุณลูกค้าท่านที่สองของเราผ่านไหมถ้าผ่านแล้วคุณซื้อแล้วนะฮะ เต้นหน่อยฮะหนึ่ง
แต่แต่อยากอยากเห็นน้องหมีเขาเต้นแบบ fireworks อะ
เอาเอาเอา
จะได้เข้ากับคอนเซ็ปต์
อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ทำได้ไหมฮะเท็ดดี้ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสาม
โอ้ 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 Let's go, let's go to the back. Come on, come on, like a fireworks. Fireworks. โอ
โอเค้ ลูกค้าซื้อครับใส่ถุงฮะเต็นใส่ถุงใส่ถุงฟิตมีฮะนี่
ได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับอ๋อลูกค้าเขาซื้ออะไรนะครับ
นี่ฮะ
ลืมเลยเรื่องลูกค้าเยอะไป
นี่
แต่ลูกค้าเขาแบบหน้าเล็กมากเลยแบบใช้อันเดียวก็พอแล้วเนี่ย
อ๋อได้ฮะได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับงั้นเก็บไว้หนึ่งเผื่อ pre-order เหมือนเดิม
ได้ฮะโอเคส่งมอบเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขายเสร็จเรียบร้อยปรบมือหน่อยแล้ว
บ๊ายบาย เออ โอ้ผิดทางครับ
มาดูสิว่าลูกค้าคนต่อโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหแต่ละ ลูกค้าแต่ละท่านเนาะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่เอ่อ Maybelline Shop นะครับ ต้องการอะไรเหรอครับ
นี่ฮะ มาครับและ mission ที่ลูกค้าท่านที่สามต้องการก็คือ ช่วงนี้นอนน้อยมากเลย
อ่า
ทำงานหนัก
ครับครับครับ
ผิวมันหน้าหมองมากเลยพ่อค้าแล้วพรุ่งนี้มีนัดกับ my friend อีกโอ้ย
ครับครับครับ
มีตัวช่วยเรื่องผิวแนะนำไหม
อ่า
โอ้แนะนำอะไรดีฮะเตน
น่าจะเป็นเอ่อ Fit Me Compact Powder นะครับเพราะมันเป็นแบบ
อ่า
Oil Control แล้วก็ Lightweight มากเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
แบบหน้าเหนื่อยเท่าไหร่แบบโปะอันนี้เข้าปุ๊บแบบ ดูแบบ fresh มาก ดูแบบไม่เหนื่อย ดู refresh ดูแบบนอนได้แบบนอนไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงี้ยครับ
ซื้อไหม แค่นี้ก็ซื้อแล้วอ่ะโอ้
อ๋อ
แล้วเท็ดดี้ล่ะฮะซื้อไหมฮะถ้าซื้อกดไลค์นะครับหนึ่งสองสาม เอาเอาเอา เขาซื้อฮะเต็มใส่ถุงใส่ถุง
เป็นสงสัยว่าเท็ดดี้แบบตอนเปิดมาสจะเป็นยังไง
ใส่ถุงฮะ
ครับ
นี่พ่อค้าขายเก่งมาก
นี่ก็เหลืออันหนึงก่อนเลยนะครับ
ได้ฮะส่งมอบสินค้าเลยครับ
ได้ครับ
ฮะ
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่มาแล้วขอบคุณครับขอบคุณคุณลูกค้าด้วยฮะ
บ๊ายบาย
ผ่านไปสามคุณลูกค้าแล้วนะฮะสาม mission แล้ว อยากรู้นะฮะว่าลูกค้าท่านต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ อุ้ย มาแล้วฮะเต็น
ลูกค้าคนนี้ดูแบบขี้อายนิดๆนะ
ใช่
สวัสดีครับ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ดูสิฮะว่าลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าบอกว่า พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้า คืนนี้มีไปออกเดท ช่วยแนะนำ item ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจหน่อย เอาแบบจึ้งๆเลยนะ
อ๋อ
อ่า
ไปไปเดทเหรอครับ
ใช่ฮะ ใช่
อ๋อ อันโอ้
แนะนำอะไรดีฮะเนี่ย ที่จะเพิ่มความมั่นใจได้
อ่ะ อ๋อเป็นว่าน่าจะเป็นเอ่อ fireworks mascara นะครับ
อ๋อ เพราะอะไรฮะ เพราะอะไร
เพราะว่าเนี่ยเราทาถึงแบบแบบตาแบบ spark แบบพุ่งเลยอะ
อ๋อ
แบบเหมือน fireworks ทำให้แบบคุณดูมั่นใจขึ้นแล้วแบบเขาเรียกทำให้แบบ
นี่
แบบเห็นแค่ช่วงตาคุณก็แบบดู spark มากขึ้นเลยครับ
อ่า นะฮะ สร้างความโดดเด่นให้กับดวงตานะฮะด้วย Firework Mascara นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
อยากรู้แล้วฮะว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ถ้าคุณเท็ดดี้ซื้อให้ทำท่าจุ๊บนะฮะ นับหนึ่งสองสามซื้อไม่ซื้อ
โอ้เพื่อนนึงครับแต่แบบน้องที่นี่เขาจะไปเดทคืนนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ฮะ
ถ้าอยู่ดีมาส่งจูบให้เต้นไม่ได้หรือเปล่า
ยังไงดี ยังไงดี
เดี๋ยวโดนแฟนว่านะครับ
แต่เขาซื้อแล้วเต็นใส่ถุง ใส่ถุง
ได้ ได้ครับ
ใส่ถุง
โอเค
โอเคฮะ ส่งมอบให้คุณลูกค้าเลยฮะ
ขอบคุณครับ
ภารกิจสำเร็จครับ ปรบมือครับ นี่ อย่าให้รู้นะว่าเป็นตัวแรกอ่ะ อย่าให้รู้ โอ้อุ้ยลูกค้ามาเข้าอีกแล้วฮะ
โอ้สวัสดีครับ
ลูกค้าเข้าอีกแล้วฮะ
โอ้ คนนี้แบบโอ้ โอ้ ฮัลโหล
ครับ ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะฮะลูกค้าท่านนี้
ลูกค้าเทดดี้คนนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ลูกค้าท่านนี้ครับ เขาบอกว่าขอเป็น Special Order เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ให้เต้นน่ะ ช่วยเต้น Dance Challenge เพลง เขาบอกว่าให้ช่วยเต้นเพลง Water ให้ให้คุณหน่อยได้ไหมฮะเต้น
เออ ของของง่ายๆไม่ได้นะครับ
อ่ะอุ๊ย นี่ไง
งั้นงั้นเท็ดดี้เท็ดดี้ช่วยแบบมาฟรีสไตล์กับเต้นได้ไม่ได้เหรอ
เออ ได้ไหมเท็ดดี้ช่วยหน่อย
มา มาอย่าเต้นเต้น water challenge เท็ดดี้ก็แบบเต้นฟรีสไตล์หน่อยครับ
ครับเต้นฮะอย่าพึ่งฮะ แต่เขาบอกว่าถ้าจะเต้นแล้วอ่ะ มันต้องพิเศษให้เหมือนกับสินค้าของ Maybelline New York มันจะ water ธรรมดาไม่ได้ เพราะต้องเป็นเต้นแบบ waterproof ด้วยฮะ
เต้นแบบ waterproof
เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ พร้อมไหม
เต้นแบบ waterproof เหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค
โอเคนะ ทุกคนฮะ นี่คือเวอร์ชัน waterproof นะฮะ จะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว Music
Cause I know you'll be my temperature, so Stay my water. Stay my water. Stay my water. Can you please be my It's a cold night.
ตบมือหน่อยฮะส่งเสียงหน่อยแล้ว
เมื่อเมื่อกี้เทดดี้ไม่ได้เต้นไม่ใช่เหรอครับ
เต้นหมาเต้นนะ
โอเค
เต้นอยู่เต้นอยู่
ได้ครับ
อย่าให้เทดดี้ขยับมากนะคอเทดดี้เริ่มออกแล้วฮะ
โอเค
โอเคฮะขอบคุณคุณลูกค้านะครับปรบมือนะครับทุกคน